รถด่วนขบวนสุดท้าย เฮ้ยมึงดันดิพี่อ้อยพี่อ้อยมึงดันพี่อ้อยมึงดันดิพี่อ้อยพี่อ้อยมึงดัน
วันนี้วันที่วันเสาร์นะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ เชียงดาวแล้วก็ไปเมืองคองต่อตรงนี้มาทำหน้าที่ปลุกแต่ละคนนี่ปลุกยากมากหลับเหมือนตายดอก สบายเลย คนอะไรไม่รู้นอนแล้วโยนผ้าห่มทิ้งไว้ข้างนอก โอ้ ฮะไหนดูตูดหน่อยสิ ตื่น
ตื่นแล้ว
ตื่นอ่ะเร็ว
เอาอะ ต่อยหน้าตัวเองไอ้สัส
เร็วเลยมึงอ่ะช้าช้าเร็ว ตื่นเธอลาลับตาเมสีกลม จากตรงนี้ไปเชียงดาวน่าอยู่ประมาณสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่ง Let's go
เพลงด้วย
เดินทางมาประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงเราก็มาถึงบ้านอาชีนะครับบ้านอาชีเนี่ยจะเป็นบ้านที่อยู่ตรงตีนดอยหลวงเชียงดาวเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแนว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 คือบ้านอาชีจะจะเป็นเกสต์เฮาส์เป็นบ้านหลังใหญ่แล้วก็แบบแบ่งห้องให้แขกอ่ะเนี่ยมาพักกันได้ราคาประมาณหลักร้อยบาทคือถ้าเกิดใครมาเชียงดาวก็มาพักที่นี่ได้เดี๋ยวเราจะไปเมืองคองกันเดี๋ยวขอเปลี่ยนกล้องก่อนเพราะว่าจะลุยมากๆเลย นี่คือรถที่เราจะไป คันนี้นะครับแหน เราอยากกินชาเขียวก็ไม่บอกนะเราอ่ะเนี่ย พอเราผ่านตัวเมืองคองมานะครับมันก็จะเป็นแบบทางที่เริ่มจะเป็นชนบทแล้วซึ่งธรรมชาติต้องบอกว่าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือมันสวยมากนะเพราะว่ามันเดินทางค่อนข้างลำบากน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาเพราะว่าทางเขาแบบเป็นคล้ายๆกับลูกรังปนดินปนซีเมนต์อ่ะมันไม่ใช่ทางที่แบบดีมากเท่าไหร่แต่คือบรรยากาศคือดีมากเดี๋ยวเราจากจุดเนี้ยเราจะเดินลงไปที่น้ำตกคือผมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าน้ำตกชื่ออะไรแต่เดี๋ยวเราจะไปดูความสวยงามของมันกัน นี่นี่นี่ นี่ลูก อุ้ยลูกเกาลัดอ่ะ
อืม
อันนี้คือมัน สุกเลย
แต่ก็นี่เห็นหน่อยกัน
เออเจ้าแกนะนี่นี่
อุ้ยอุ้ยสวยอุ้ยลูกมันสวยด้วยนะ รถด่วนขบวนสุดท้ายนี่คืออะไรอ่ะ
ด้วงหน่อไม้
ด้วง
แล้วกินได้เหรอ
ด้วงไม้กินดิโอ้อร่อย
อันนี้เอามาปิ้งอันนี้คือปกติกินกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
กินกันแล้วจ้าอร่อยนะเนี่ยค่ะ
กินอยู่แล้วเนาะ ไม่ได้ทำบาปมันใช่ไหมแบบเนี้ย
ไม่ได้แบบค่ะไม่ได้แบบ
กระโดดทอมทอม แต่มันอร่อยใช่ไหมฮะ
อร่อยหวานจ้อย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
หนอนไม้ไผ่
หนอนไม้ไผ่อันนี้คือหนอนไม้ไผ่นะที่
หนอนไม้ไผ่
พี่ๆเขาตัดตัดลำไผ่อ่ะเออเขาบอกว่าอร่อยมาก
ใช่ใช่ หน่อยนะ
กินนี่ก่อนแล้วค่อยกินน้องก็
ดึกก่อน
ไม่ไม่อะไร
ทำไมเรียกน้องปุ๊บเรียกน้องหมดแล้วอ่ะ
หวานหวานหวาน
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
หอมอ่ะหอมอ่ะ
หอม
ลองดูลองดู
มันได้มาสด
อร่อยมากเว้ย จริงๆ
จริงๆอร่อย
เหมือนเนื้ออะไรอ่ะ
จริงๆ อร่อยมาก
เป็นไงแก้มเป็นไงอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
น้ำจ้ะ
อร่อยฮะ
เหมือนอะไรไม่รู้อะแต่อร่อย
แล้วข้าวเหนียว
มินิมอลช้อนกันมา
หมูจำ
หยุยหยุย เฮ้ยหอมอ่ะ
เนาะหอม
แต่แต่ดาวลอยข้าวเหนียว
มันบอกไม่ถูกอ่ะแต่มันอร่อย
ใช่ไหม
มันหอมอ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้จะมีน้ำตกอยู่กลางๆแคมป์เราเดี๋ยวระหว่างที่ทำอาหารเนี่ยเราก็จะไปดูน้ำตกกันว่าน้ำตกสวยขนาดไหนตกอะไรไม่รู้นะ <laughs> แต่เหมือนที่เนี่ยมันเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำคือเขาอะมาสร้างโรงไฟฟ้าอยู่ตรงน้ำตก น่าจะเป็นแบบโครงการของ ตามพระราชดำริของในหลวง ไปดูน้ำตก อุ้ยน้ำตกสวยมากอะ ดูเล่นน้ำกันใหญ่เลย อันนี้คือทุกอย่างทำมาจากไม้ไผ่นะ อันนี้แก้วน้ำ อันนี้ทัพพี แต่ไม้ไม้ไผ่ที่นี่แปลกหน่อยนะครับ พอหลังๆมาเริ่มจะเป็นสีอลูมิเนียม ไม่ใช่ใช่ไหม น้ำตกลับที่เมืองคองสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เรากำลังจะเดินทางไปล่องแพเปียกกันต่อ อยู่นี่คุณน้าเขาเสิร์ฟเหล้า คือด้วยความที่ว่า ชุมชนที่อยู่ตามภูเขาเขาจะมีสูตรการต้มเหล้าเฉพาะตัวของพวกเขานะเขาก็จะ เรากินเขาก็คิดว่าเราชอบแล้วเขาจะเสิร์ฟเรื่อยๆนะครับพี่อังเนี่ยชอบมากเลยนอกจากนั้นก็ยังมีอย่างอื่นที่ เป็น specific ของที่นี่แบบ ทริปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับต้องขอบคุณน้องตาลนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่แพไม้ไผ่แล้วใช้เวลา ประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับระยะเวลาประมาณสามกิโลเมตร
โอ๊ยพี่ไม่พี่ไม่อย่าเดินพี่ไม่อย่าเดินพี่ไม่อย่าเดิน ไป อีไม่มึงเดินกลับไป เดินกลับไป กลับไป
ทำไมทุกคนเกลียดกู เฮ้ยมึงดันดิพี่อ้อยพี่อ้อยมึงดันพี่อ้อยมึงดันดิพี่อ้อยพี่อ้อยมึงดัน ตัดตัด ตัด ตัดตัดตัด ตัด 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 ตัดตัดตัด ตัดตัด ตัดตัด ตัดตัดตัด ตัด ตัดตัดแม่ครับลาแล้วครับ สวัสดีครับ
เช้าวันที่สองที่บ้านเชียงดาวบ้านอาชีเชียงดาวครับวิวสวยมากคือวันนี้คือเมื่อคืนเรานอนกันกันแบบนี้เลยนะเรานอนกันที่ระเบียง แล้วดูตอนนี้วิวอยู่บ้านวิวดอยหลวงเชียงดาวเราก็อยู่ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเรากำลังจะไปไปไหนกันครับกิติ อ่ามึงพูดต่อเลย
เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปกันตลาดเชียงดาวไปเจอที่ตลาดไป ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดเชียงดาวจ้า
How deep can we go?
ยังไงดีครับ
เอาซูมก็ซูมสิ จะเอากล้องเอา
อันนี้กำลังอยู่ในช่วงพักผ่อน กกำลังอยู่ในความชิล คุณกิติเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ อันนี้น่าจะสบายสุดเลยหลับไปแล้ว